สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ตัวเลขค่ะชาวราศีกุมภ์นะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นกลุ่มดาวโยกดาวเดินประจำเดือนนะคะจะเป็นการพยากรณ์ ด้วยเกณฑ์ระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะเป็นการดูแบบทั่วไปไม่ได้เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะในเดือนนี้ค่ะมีกลุ่มดาวด้วยกัน6ดวงดาวที่โยกเดินหน้านะคะส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตาโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะเนื่องจาก3ดาวนี้ค่ะโยกเข้าภพ กรรมะหรือการงานส่งผลนะคะส่งผลในเรื่องของโอกาสใหม่การเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงค่ะมาดูค่ะทั้ง3ดาวนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะที่โยกเข้าเรือนการงานนะคะดาวที่1เลยคือดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์จะหมายถึงสติปัญญาความเฉลียวฉลาดโอกาสใหม่การเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าในเดือน ในเรื่องของการงานคุณจะสนใจในการเรียนรู้การพัฒนาจากขยันขันแข็งนะคะช่วงนี้จะสนใจหาข้อมูลหาความรู้เกี่ยว กับการงานเป็นพิเศษเลยนะคะรวมถึงโอกาสใหม่ๆฉะนั้นจังหวะดีของชาวราศีกุมเลยในเดือนนี้เป็นจังหวะที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคว้าหาโอกาสใหม่ๆกับโอกาสอะไรดีๆเข้ามาคว้าเลยค่ะรับสิ่งนั้นไปเลยค่ะเพราะคุณจะมีโอกาส เข้ามาหาคุณในเดือนนี้ค่ะนะคะโอกาสใหม่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะมาจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์ซึ่งตกดวงเกษตรนั่นหมายความว่าช่วงนี้คุณจะขยันนะคะขยันพัฒนาตนเองมีโฟกัสที่ชัดเจนใน อาจจะไม่ชัดเจนเดือนนี้คุณจะเห็นความชัดเจนหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับงานธุรกิจหรือนะคะการงานของคุณที่ชัดเจนนะคะฉะนั้นค่ะเรียนรู้ค่ะหาข้อมูลความรู้นะคะแล้วคุณจะเห็นโอกาสดีๆเข้ามานะคะนี่คืออิทธิพลของดาวอาทิตย์เพราะดาวอาทิตย์จะหมายถึงโอกาสการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงแล้วยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนบุญบารมีเก่าด้วยหมายความว่าอดีตที่คุณเคยทำบุญไม่สูญเสียนะคะไม่สูญเสียเปล่าค่ะ ทำบุญย่อมได้รับผลตอบแทนคนดีก็ย่อม นะคะได้ดี นะคะได้ดีชัดเจนในเดือนนี้เพราะอะไรสิ่งที่คุณขยันไม่เปล่านะคะเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณนั่นเองนะคะฉะนั้นดาวอาทิตย์ยังหมายถึงตำแหน่งยศชื่อเสียงด้วยค่ะนะคะมาดูดาวต่อมาดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธจะหมายถึงการสื่อสารการพูดการเจรจาการต่อรองแล้วตกดวง มหาจักรด้วยเข้าพบนะคะเคลื่อนเข้าพบ กัมมะการงานช่วงนี้คำพูดคำจาของคุณ สำคัญมากเลย นัดเจรจานัดพูดคุยประสบความสำเร็จค่ะฉะนั้นค่ะเดือนนี้เป็นจังหวะดีวาจาสิทธิ์พูดอะไรคนเชื่อถือพูดอะไรคนเคารพนับถือเพราะตกดวงมหาจักร ฉะนั้นให้รู้จักพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองธุรกิจการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จเจรจาใดๆในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระพุธตกดวงเกษตรฉะนั้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการจะต้องใช้คำพูดวาทศิลป์ เป็นจังหวะดีเลยค่ะเป็นช่วงของการกอบโกยความสำเร็จให้กับตัวคุณเองค้าขายใช้คำพูด ขายดิบขายดีฉะนั้นคุยพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นอะไรที่จะเป็นดราม่า พูดแล้วคนขัดแย้งพูดแล้วคนเกลียดชังหยุดไปเลยค่ะ stop พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นเพราะเป็นช่วงกอบโกยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะนะคะก็จะมีแต่สิ่งเกิดขึ้นกับตัวคุณเองค่ะนี่คือดาวพระพุธค่ะนะคะนอกจากนี้ดาวพระพุธยังหมายถึง นะคะการสื่อสารในยุคดิจิตอลด้วยยุคสมัยก่อนเราสื่อสารกันผ่านอะไรจดหมายนะคะจดหมายการพูดจานะคะยุคนี้นะคะ พิมพ์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะคะโซเชียลมีเดีย LINE แชทนะคะถึงกันเลยไวเป็นจรวดเลยฉะนั้นต้องรู้จักใช้เครื่องมือสื่อสารให้เป็นประโยชน์ค่ะนะคะจะช่วยเรื่องงานคุณประสบความสำเร็จรวดเร็วนั่นเองนะคะมาดูดาวต่อมาค่ะดาวพระเกตุหมายเลข9ค่ะนะคะซึ่งดาวนะคะหมายเลข9จะหมายถึงความก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะ และยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ถึงด้านจิตวิญญาณด้วยค่ะธรรมะอย่างช่วงนี้ประเทศไทยเราก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับธรรมะบ่อยมากการสอนธรรมะไม่ว่าจะนะคะฆราวาสหรือพระเจ้าต่างๆค่ะก็มีดราม่าฉะนั้นค่ะช่วงนี้นะคะดาวพระเกตุเคลื่อนเข้ากัมมะการงานของคุณอาจจะเป็นจังหวะดีของคุณทำบุญทำทานสวดมนต์นะคะไหว้พระเป็นสิริมงคลในการทำงานของคุณให้การงานคุณมีสติดีๆเวลาเราสวดมนต์เราก็ย่อมมีสมาธิมีสติตรงนี้จะช่วยให้คุณทำงานราบรื่นเพราะอะไรคุณก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความสงบของจิตนี่แหละจะช่วยให้การทำงานคุณไม่ใจร้อนควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วก็วิเคราะห์ไตร่ตรองงานนั้นอย่างละเอียดดีนะคะละเอียดดีก็จะทำให้งานคุณประสบความสำเร็จฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ค่ะการงานคุณจะโดดเด่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าคุณเกื้อหนุนให้การงานมีความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่รักเอ็นดูนะคะฉะนั้นจังหวะดีหมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเป็นกำลังบุญหนุนเกื้อใน ในหน้าที่การงานให้กับคุณเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างข้าราชการนักธุรกิจก็เช่นเดียวกันค่ะบุญเกื้อหนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็เป็นตัวผลักดันให้ความสำเร็จ ไปแบบ ทางลัดจรวดค่ะเรา action อย่างเดียวไม่พอเราก็ต้องขออะไรด้วยขอบุญบารมีเราเกื้อหนุนให้มันสำเร็จง่ายด้วยค่ะนี่คือดาวพระเกตุเกื้อหนุนงานประสบความสำเร็จค่ะมาดูดาวต่อมาดาวพระศุกร์นะคะโยกเข้าราพะโชคลาภซึ่งดาวพระศุกร์จะหมายถึงการเงินความรักพรุ่งนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษสติปัญญาดีเห็นโอกาส นะคะเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยช่วงนี้มีเกณฑ์มีโชคมีลาภเข้ามา จากสิ่งใหม่จากสติปัญญาของคุณนะเพราะดาวพระศุกร์จากสติปัญญาดีปรับตัวเองเก่งทันยุคทันกระแสนะคะเขาเรียกว่าทันคน ทันคนรู้เล่ห์เหลี่ยมของคนนั่นแหละเป็นโอกาสนำพาให้คุณเห็นโอกาสเห็นนะคะเห็นช่องทางใหม่ๆในการนะคะได้มาซึ่งโชคลาภการเงินให้กับคุณค่ะนอกจากนี้ค่ะดาวพระศุกร์นะคะ ยังนะคะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของคุณด้วยฉะนั้นหมายความว่าช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของคุณนะคะ นอกจากนี้ยังมีดาวพระศุกร์ยังไปเกี่ยวข้องกับสุภะสิ่งใหม่ เร็วๆนี้ค่ะจะมี ข่าวดีนะคะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะเป็นข่าวที่จะเข้ามาพร้อมกับการเงินเข้ามาแบบรัวๆฉะนั้นหมายความว่าช่วงเดือนนี้ จนตลอดสิ้นปีนี้เป็นจังหวะที่คุณจะกอบโกยเพราะจะ มีช่องทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหลากหลายช่องทางนำพาให้คุณได้เงินเข้ามานะคะฉะนั้นเตรียมเปิดรับเลยเงินไหลเข้ามารัวๆฉะนั้นนะคะสติปัญญาสำคัญมากเลยนะคะหาข้อมูลหาความรู้นะคะใหม่ๆค่ะนี่คือดาวพระศุกร์ค่ะตกราพะโชคลาภเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องแล้ว เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆด้วยค่ะมาดูดาวต่อมาดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นดาวแห่งมหาเสน่ห์ดวงนารีอุปถัมภ์ ผู้หลักผู้ใหญ่รักค่ะโยกเข้าสุภะสิ่งใหม่โอกาสใหม่อนาคตอันใกล้ๆนี้จะมีดูนารีอุปถัมภ์ผู้ใหญ่ใจดีผู้หญิงนะเป็นผู้เพศหญิงนะนารีอุปถัมภ์ให้โชคให้ลาภค่ะนะอุปถัมภ์ค้ำชุนนะให้การเงินให้คอยเกื้อหนุนเรื่องของการเงิน รวมถึงนะคะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเลยนะคะเป็นมีเสน่ห์ คนชอบคนคอยช่วยเหลือค้ำจุนเนี่ยนี่คือดาวจันทร์ที่โยกเข้าสู่พระดวงนารีอุปถัมภ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นเองนะคะมาดูดาวต่อมาคือดาวอังคารนะคะซึ่งดาวอังคารตกอะไรราชาโชคค่ะ โยกเข้าอรินั่นหมายความว่ามีจุดดีและจุดต้องระมัดระวังจุดดีคืออะไรช่วงนี้คุณจะขยันขันแข็งทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักขยันนะคะเป้าหมายอะไรที่คุณวางไว้มันจะสำเร็จชัดเจนมากเพราะเดือนนี้คุณจะเอาจริงเอาจังจนงานนั้นประสบความสำเร็จถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการเจ้านายรักเจ้านายชอบเลยล่ะก็ธรรมดาคุณขยันตำแหน่งมาเงินมาก็มีคนอิจฉาเป็นเรื่องปกติฉะนั้นก็เบาๆหน่อยก็แล้วกันอย่าข้ามหน้าข้ามตาคนอื่นจนเกินไปเดี๋ยวคุณจะหมั่นไส้เอานะคะฉะนั้นค่ะเดือนนี้ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่จะรักคุณเพราะความขยันของคุณก็อาจจะมีคนที่อิจฉาบ้างความขัดแย้งก็มีเข้ามาเป็นเรื่องปกตินะคะฉะนั้นหากใครเป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้คุณจะขายดิบขายดีโอ้ ขยายทรงขยายสาขามีคู่แข่ง ฟาดเอา แข่งขันกับคุณนั่นเองจะมีคู่แข่งเข้ามานั่นเองนะคะนี่คือดาวอังคารค่ะนอกจากนี้ดาวอังคารยังเกี่ยวข้องกับสังคมผู้คนด้วยฉะนั้นคุณต้องรู้จักพูดรู้จักนะคะสื่อสารกับผู้คนนะคะเพราะผู้คนจะรักจะชอบคุณอยู่ที่การรู้จักพูดของคุณเนี่ยนะคะนี่ก็คือทั้งหมด6ดาวที่โยกเดินหน้าและส่งผลต่อเกณฑ์การในเดือนนี้ส่วนใหญ่จะส่งผลด้านดีมากกว่าด้านร้ายนะคะของชาวราศีมัง ขออภัยชาวราศีกุมค่ะนะคะลัคนาของชาวราศีกุมนะคะมีดาวที่เป็นดาวใหญ่นะคะโยกเข้าคือดาวพระเสาร์ค่ะมาดูในส่วนของกลุ่มดาวใหญ่กันบ้างมีทั้งหมดด้วยกัน4ดาวค่ะซึ่งอยู่ตลอดทั้งเดือนและตลอดทั้งปีเลยจนถึงปีหน้านะคะทั้ง4ดาวเลยดาวแรกคือดาวพระเสาร์นะคะสถิตอยู่ในภพเรือนลัคนาของชาวราศีกุมส่งผลอะไรช่วงนี้นะคะคุณจะทำอะไรก็เป็นระบบระเบียบแต่อ่อนจะไปทาง เคร่งเครียดจนเกินไปถ้าวันนี้คุณเป็นประเภทเคร่งเครียดนะคะเคร่งเครียดกับชีวิตคิดมากนะคะอย่าลืมนะคะผ่อนคลายบ้างพักผ่อนบ้างอย่าเครียดจนเกินไปถ้าวันนี้คุณฟังอยู่คุณเป็นประเภทที่อาจารย์บอกเลยเครียดวิตกกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้ตลอดเวลาเลยอาจจะเป็นจังหวะดีที่คุณลองไปพักผ่อนหย่อนใจใกล้สิ้นปีแล้วพักผ่อนหากิจกรรมทำออกกำลังกายลองเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆดูบ้างปีนี้เครียดมาทั้งปีปีหน้าฉันจะเป็นคนใหม่เป็นคนที่ปฏิบัติธรรม นะคะฝึกสติฝึกสมาธิรู้จักปล่อยวางบ้างนะคะปล่อยวางนะคะเราจะคิดเฉพาะช่วงเราทำงานเราไม่ได้ทำงานแล้วเราจะพักผ่อนผ่อนคลายนะคะเป็นจังหวะดีนะคะที่คุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ลองเปลี่ยนตัวเองดูบ้างนะคะเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเสาร์มันจะทำให้คุณ เครียดกับชีวิตจนเกินไปนั่นเองนะคะแต่จุดดีของดาวพระเสาร์คืออะไรคุณก็มักจะทำอะไรเป็นระบบระเบียบจนงานนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดีผู้หลักผู้ใหญ่จึงมักจะรักชอบคุณเพราะความนะคะมีระบบระเบียบและจริงจังกับการทำงานและก็จริงใจกับคนนั่นเองนี่คือข้อดี มีความจริงใจจริงจังนะคะมีทั้งจริงใจจริงจังนะคะจอจานทั้งนั้นเลยนะคะก็ทำให้คนรักคนชอบผู้หลักผู้ใหญ่มักจะชอบคนที่นะคะขยันขันแข็งนะทำงานแบบนะคะ มีทำงานแบบจริงจังนั่นเองนะคะ ดาวต่อมาคือดาวราหูอยู่ในภพกดุมะการเงินการใช้จ่ายของคุณนะคะก็มีทั้งจุดดีจุดต้องระมัดระวังจุดต้องระมัดระวังก็คืออะไรใช้จ่ายเก่งนะคะไหลเปเปเปอย่างเดียวตามใจตัวเองถ้าวันนี้คุณเป็นประเภทตลอดทั้งปีตั้งแต่ต้นปีจนจะปลายปีอยู่แล้วใช้จ่ายตามใจตัวเองตลอดมีปัญหาเรื่องการเงินตลอดเวลาคือช็อตตลอดเวลาก็อาจจะเป็นจังหวะดีที่คุณจะมาทบทวน นะคะปีนี้ไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายต้องฝึกอุปนิสัยนะคะใหม่แล้วนะคะเพราะอะไรราหูยังมีต่อปีหน้าอีกถ้าปีนี้คุณยังใช้จ่ายด้วยอารมณ์ปีหน้าคุณจะมีปัญหาการเงินเหมือนเดิมนะคะฉะนั้นจังหวะดีที่คุณอาจจะนะคะวางแผนการเงินของคุณใหม่ค่ะเพราะราหูค่ะหากคุณเป็นประเภทตามใจตัวเองลุ่มหลงเชื่ออะไรง่ายคุณก็จะสูญเสียเงินง่ายจ่ายอะไรตาม อารมณ์คุณค่ะวันนี้ค่ะจุดอ่อนของราหูคือเชื่อคนง่ายใจดีสายเปย์ใช้จ่ายตามอารมณ์ก็ทำให้มีปัญหาการเงินการเงินมักจะรั่วไหลตามอารมณ์ฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณต้องฝึกบริหารจัดการทางการเงินใหม่ข้อดีของราหูถ้าเกิดคุณโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าคุณก็โฟกัสด้านดีๆเช่นเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยตัวเองใหม่ใช้จ่ายแบบมีวินัยใช้จ่ายตามแผนตามเป้าเท่านั้นไม่เชื่อคนง่ายนะคะใครพูดอะไรมาเราวิเคราะห์ไต่ต่อมีเหตุมีผลนั่นเองนะคะ ไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆไม่งมงายอะไรง่ายๆมีสติคำว่างมงายหมายความว่าไงไม่มีสตินั่นเองนะคะพอเราไม่มีสติเราก็จะขาดปัญญาไปนั่นเองนะคะอย่างวันนี้มาดูดวงนะคะมาดูดวงกับอาจารย์เรามีสติแยกแยะจุดไหนดีเราก็ไปปรับไปใช้จุดไหนไม่ดีเราก็ข้ามผ่านไปเลือกรับสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่อาจารย์เตือนเห็นว่าเป็นประโยชน์เอ๊ะมันตรงกับตัวนิสัยของเราเลยเราก็แค่ไปปรับอันไหนไม่ตรงเลยเราเป็นคนดีอยู่แล้วตรงนี้ดีก็เราก็ นะคะสิ่งไหนที่เป็นจุดดีของเราจุดแข็งเราก็ใช้สิ่งนั้นเยอะๆจุดไหนจุดอ่อนเราก็เบาๆไว้ค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของราหูค่ะนะคะกลุ่มงานเหล่านี้จะ รุ่งเป็นพิเศษงานต่างประเทศงานพิธีกรดาราศิลปิน นักแสดงนักข่าวและงานโซเชียลมีเดียนักคอนเทนต์เหมือนอาจารย์มาทำโซเชียลมีเดียนักคอนเทนต์พวกนี้หมอดูค่ะราหูยังหมายถึงหมอดูคนสอนจิตวิญญาณจะสังเกตช่วงนี้มีคนออกมาสอนจิตวิญญาณบางคนคนธรรมดาดังปังๆเลยเพราะดวงค่ะดวงราหูค่ะ นะจับสิ่งเหล่านี้ดังกันทุกคนไง สอนธรรมะก็ดังค่ะเป็นหมอดูก็ดังค่ะฉะนั้นค่ะราหูดวงการเงินช่วงนี้จับ งานเหล่านี้จะดังพร้อมกอบโกยเงินเงินเข้ารัวๆเช่นเดียวกันค่ะนะคะมาดูต่อมาค่ะดาวพฤหัสและดาวมฤตยูโยกเข้าภพพันธุเป็นดาวใหญ่อีก ชุดหนึ่งนะคะซึ่งส่งผลเกี่ยวกับญาติพี่น้องค่ะนะคะนั่นหมายความว่าช่วงนี้นะคะดาวพฤหัสจะหมายถึงสติปัญญาหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นักบวชธรรมะด้วยนะเห็นไหมราหูก็จิตวิญญาณพฤหัสก็จิตวิญญาณพระเกศก็จิตวิญญาณโอ้โหและมฤตยูค่ะมฤตยูก็เกี่ยวกับจิตวิญญาณอีกค่ะสี่ดาวเนี้ยจะเกี่ยวกับจิตวิญญาณหมดเลยช่วงนี้ก็แสข่าวจิตวิญญาณออกมาค่อนข้างเยอะจะสังเกตนะคะข่าวเกี่ยวกับดราม่าพระ ฆราวาสนะคะถกเถียงกันนะคะเรื่องการสอนธรรมนั่นเองนะคะเราเป็นผู้ดูค่ะอย่างอาจารย์เป็นหมอดูก็มีดราม่าหมอดูเช่นเดียวกันแต่อาจารย์ไม่สนใจค่ะสิ่งสำคัญค่ะเราแค่สัมมาอาชีพเลือกรับเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองเท่านั้นค่ะมีสติอยู่ตลอดเวลาสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับเราหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธินะคะเราค่ะนะคะเราทุกคนมีจิตค่ะซึ่งจิตตรงนี้เนี่ยแหละคืออะไรคือตัวที่จะนำพาชีวิตเราไปทิศทางไหนก็ได้ค่ะนะคะฉะนั้นวันนี้ดาวพฤหัสจะหมายถึงจิตวิญญาณหมายถึงธรรมะนะคะจะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของเรานะคะฉะนั้นญาติพี่น้องคุณอาจจะชวนคุณไปปฏิบัติธรรมชวนคุณไปทำสิ่งดีๆด้านเกี่ยวกับธรรมะด้านจิตวิญญาณถ้าด้านดีๆลุยเลยค่ะถือว่าเป็นด้านดีแต่ถ้าชวนไปแล้วโอ้โหทำให้สูญเสียทรัพย์หรือทำให้เราไปยึดมั่นถือมั่นลุ่มหลง นะคะหรือเขาเรียกว่าหลงลึกหรือนะคะถึงขนาดเขาเรียกว่างมงายจนแบบขาดสติใครเตือนไม่ฟังสูญเสียนู่นสูญเสียนี่ให้วัดที่จิตใจเราค่ะเพราะเรื่องจิตวิญญาณมันเกี่ยวกับจิตใจถ้าจิตใจเราไปแล้วเอ๊ะทำไมมันผิดทางมันจะเอ๊ะเองคืออะไรมันจะ เศร้าหมองในจิตใจค่ะจิตใจเศร้าหมองนั่นแหละมันจะผิดทางค่ะให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้วัดที่จิตใจเราเป็นหลักค่ะกุศลอกุศลอยู่ที่จิตเราหมดเลยถ้าจิตเรามันเบิกบานเย็นสบายนั่นถูกทางแต่ถ้ามันไม่เย็นสบายหมองคล้ำก็ลองถอยออกมาหน่อยมาดูหน่อยว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะคะอ่ะนี่ก็คือตัววัดค่ะว่ามันไปถูกหรือไม่ถูกนะคะเนื่องจากทั้งดาวพฤหัสมฤตยูค่ะมันจะเกี่ยวกับญาติพี่น้องและจะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับ นะธรรมะจิตวิญญาณด้วยนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงการสอนด้วยค่ะความรู้การ สนใจหาข้อมูลความรู้ด้วยค่ะนะคะอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะทั้งกลุ่มดาวใหญ่ดาวเล็กในเดือนนี้ที่ส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ค่ะมาดูภาพรวมนะคะสรุปภาพรวมเดือนพฤศจิกายนค่ะในเรื่องของการงานในส่วนของลูกจ้างข้าราชการช่วงนี้สิ่งที่หวังจะพลิกล็อกนะคะไม่คาดฝัน นะคะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะการเดินหน้าต่อนะคะซึ่งคุณอาจจะต้องมีการชนแข่งขันกับคู่แข่งหน่อยคือเพื่อนร่วมงานอาจจะมีการโอ้โหเลื่อน นะคะเขาเรียกว่าเลื่อนขานะคะนะเลื่อน ขาแข่งขันกันหน่อยแหละนะคะเพราะอะไรช่วงนี้เป็นใกล้สิ้นปีด้วยโชว์ผลงานกันนั่นเองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกำลังจะมามันจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆให้กับคุณเจ้านายมอบโปรเจกต์ใหม่ๆให้กับคุณเพื่อแข่งขันกันเรื่องของตำแหน่งค่ะนะคะฉะนั้นช่วงเดือนนี้จนถึงเดือนหน้าเป็นจังหวะที่คุณจะโชว์ศักยภาพ โชว์ความสามารถคุณเต็มที่เพราะจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้ใช้ศักยภาพเต็มที่ค่ะอย่ากลัวกล้าหน่อยค่ะแล้วไฟเขียวจะเข้ามาหาคุณค่ะตำแหน่งจะมาผลประโยชน์จะมารายได้จะมาฉะนั้นค่ะใครเป็นลูกจ้างข้าราชการลุยเลยค่ะเพราะคุณมีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนได้ผลประโยชน์มีรายได้เพิ่มตำแหน่งมาค่ะนี่คือสำหรับลูกจ้างข้าราชการฉะนั้นอย่าอยู่เฉยลุยนะคะลุยค่ะใช้สติปัญญาไปด้วยนะคะไม่ใช่ลุยอย่างเดียวแล้วขาด ความรอบคอบนะคะมาดูดาวต่อมาค่ะนะคะในเรื่องของการงานกลุ่มธุรกิจพ่อค้าแม่ขายงานออนไลน์เป็นยังไงนะคะช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยคุณเลยดาว อิทธิพลของดาวอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระเกตค่ะนั่นหมายความว่าเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารของคุณเลยเป็นช่วงทำเงินกอบโกยเงินของคุณเลยรู้จักพูดรู้จักใช้คำพูดการสื่อสารเงินก็เข้ามารัวๆค่ะฉะนั้นใครค้าขายเป็นจังหวะโอกาสดีของคุณในการที่จะนะคะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ค่ะหมั่นทำบุญทำทานค่ะ ทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะเพราะบุญทานกับการสวดมนต์การทำสมาธิจะช่วยให้คุณเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีสติมีปัญญานะไปทำงานสร้างผลงานสร้างผลลัพธ์ที่คุณต้องการได้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของการงานใครเป็นนักลงทุนช่วงเดือนนี้นะคะผลประโยชน์กำไรจะเห็นชัดเจนในเดือนนี้นะคะ มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะคะเรื่องของการเงินเดือนนี้เงินเข้ารัวๆค่ะ นะคะเงินมีทั้งเงินเก็บดอกเบี้ยผลประโยชน์ในอดีตของคุณก็เข้ามาแต่ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันรายจ่ายก็รออยู่ระวังในเรื่องของการเงินในอดีตนะคะที่จะย้อนกลับมาให้ วุ่นวายใจนะคะเงินในอดีตหมายความว่าไงสิ่งที่คุณสร้างไว้ในอดีตนะคะฉะนั้นคุณต้องรู้จักใช้จ่าย ในวันนี้ดีๆค่ะอดีตจะมามันก็อยู่ภายใต้วันนี้ค่ะถ้าวันนี้คุณมีวินัยรายได้มานะคะมีวินัยในการใช้จ่ายแม้อดีตเป็นหนี้สินที่คุณสร้างมาแต่คุณมีเงินจ่ายคุณก็ไม่เดือดร้อนแต่หากวันนี้รายได้มาคุณไม่มีวินัยไม่รู้จักใช้จ่ายให้เป็นระบบระเบียบหนี้สินมาคุณก็หน้าหงายเลยคราวนี้เพราะอะไรเงินไม่มีใช้ฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการทางการเงินดีๆค่ะเพราะคุณจะมีเกณฑ์ปัญหาเก่าๆจะกลับเข้ามาหาใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยนะคะเช่นนะคะเคยมีปัญหาการเงินหนี้สินต่างๆมันจะนะคะ มีคนมาทวงถามนั่นเองฉะนั้นวางแผนการเงินดีๆไว้ค่ะเงินเข้ามาก็เก็บหอมรอมไว้ค่ะเพื่อยามฉุกเฉินค่ะมีอุบัติเหตุอะไรเราจะได้จ่ายได้นั่นเองไม่เดือดร้อนฉะนั้นการเงินต้องรู้จักมีวินัยบริหารจัดการให้เป็นค่ะก็จะไม่เดือดร้อนตามมานั่นเองนะคะเดือนนี้เงินจะมีเข้ามาหลากหลายช่องทางแต่ก็มีเกณฑ์รายจ่ายเช่นเดียวกันสำหรับคอเสี่ยงโชคเป็นยังไงนะคะโชคลาภจะเข้ามาไม่ขาดมือแต่เข้ามาทีละเล็กทีละน้อยค่ะเข้ามาแบบกระจิตกระจอดแบบเนี้ยตลอดทั้งเดือนค่ะส่วนคอนักลงทุนนะก็มีรายได้เข้ามาเช่นเดียวกันที่คุณลงทุนแต่ยังไม่ก้อนใหญ่เท่าไหร่ค่ะนะคะยังแบบโอ้โหน้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่นะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินค่ะเรื่องของความรักคนโสดเป็นยังไงช่วงเดือนนี้นะคะคนโสดนะคะอย่าไปคิดมากค่ะใครเข้ามาอย่าพึ่งนะคะไปจริงจังอะไรกับคนคนนั้นมากค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดนะคะเพราะคนที่เข้ามาเขาอาจจะเป็นแบบ นะคะยังไม่โสดแบบ 100% หรือมีคนรักอยู่หรือเพิ่งจะ นะคะเลิกกับคนรักแบบยังไม่ขาดแบบ 100% ให้ระวังนะคะจะไปรักคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะฉะนั้นช่วงนี้ใครโสดอยู่อย่าเพิ่งเอาหัวใจคุณไปให้กับใครนะเพราะคนที่เข้ามาเขาจะยังไม่โสด 100% หรือเขาอาจจะเขาเรียกว่าโสดชั่วคราวนะโสดชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราวแบบเนี้ยระมัดระวังหน่อยอย่าใจร้อนคุยแบบเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปค่ะอย่าเพิ่งเอาหัวใจคุณให้กับเขาคนนั้นค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วช่วงนี้เป็นยังไงความรักยังหวานแหววระวังการคิดมาก ด้วยก่อนแล้วกันระวังอารมณ์น่ะอารมณ์ไม่แน่นอนผันผวนแบบเนี้ยระมัดระวังนิดนึงฉะนั้นให้หมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิไว้นะคะ แฟนร้อนมาเราก็เย็นนะคะมันจะอยู่ด้วยกันได้นั่นเองนะคะบางทีมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมันเป็นเรื่องปกติของคู่ครองแต่นะคะเมื่อเราไม่เห็นด้วยเราก็แค่เงียบฟังเฮ้อยิ้มไว้ก็ดีสนับสนุนเขาไปเวลาเขาร้อนมาเราก็นั่งฟังเงียบๆแม้เราไม่เห็นด้วยเราเงียบไปก่อนพอเขาอารมณ์ดีๆเราก็ค่อย เสนอความคิดเห็นเราไปอย่าไปสวนกันช่วงแรงๆค่ะไม่อย่างนั้นจะขัดแย้งกันค่ะต้องรู้จักผ่อนอารมณ์กันนั่นเองและความรักก็จะดีกันนะคะชวนแฟนคู่ครองไปทำบุญร่วมกันไปนะคะไปเที่ยวท่องเที่ยวด้วยกันไปรื้อฟื้นความรักหวานแหววค่ะก็จะทำให้ความรักนะคะรักกันมากขึ้นค่ะ ด้านสุขภาพช่วงนี้ค่ะถ้าวันนี้คุณเป็นโรคนะคะชอบคิดมากนะคะคิดมากวิตกกังวลอะไรไปล่วงหน้านะคะนอนถึงขั้นนอนไม่หลับซึมเศร้าแบบเนี้ยจังหวะ นะคะถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้สะสมมาอันยาวนานเขาเรียกว่าเครียดสะสมอาจจะเป็นจังหวะเป็นเวลาที่คุณอาจจะต้องกลับมาดูแลตัวเองได้แล้วค่ะอย่าไปเครียดแบบนั้นนานจนเกินไปนะคะบอกตัวเองไปเลยปีนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีหน้าฉันจะเป็นคนใหม่ไม่เครียดจนเกินไปไม่เครียดอะไรมากมายฉันจะปฏิบัติธรรมฉันจะสวดมนต์ไหว้พระจะดูหัวจิตหัวใจจะดูแลสุขภาพตัวเองค่ะนะคะฉะนั้น นะคะด้านสุขภาพให้ดูแลสุขภาพหน่อยค่ะอย่าเครียดจนเกินไปค่ะนะคะปิดท้ายการเสริมดวงชะตาเสริมดวงชะตาที่ดีที่สุดเป็นบุญใหญ่เป็นบารมีใหญ่ติดตัวคุณไปทุกภพทุกชาตินั่นคือจิตวิญญาณเพราะจิตวิญญาณของคุณคือหมอดูประจำตนของคุณค่ะจะเป็นหมอดูที่พยากรณ์ของคุณตลอดทั้งชาตินี้เลยแม่นยำ 100% เลยนะคะจิตวิญญาณในที่นี้คืออะไรคือจิตที่ นะคะจิตที่ไม่มีความคิดนั่นเองจิตที่อิสระจากความคิดอิสระจากการยึดมั่นถือมั่นค่ะวันนี้ลองถามตัวเองเคยเห็นจิตตัวเองที่หยุดคิดบ้างไหมเคยเห็นจิตตัวเองมีสภาวะแบบไหนเคยเห็นไหมลองถามตัวเองเราอายุเท่าไหร่แล้วเราเห็นจิตตัวเองไหมจิตมันเป็นแบบไหนหน้าตามันเป็นแบบไหนนะแล้วความสงบเป็นแบบไหนช่วงที่สงบจิตเป็นแบบไหนช่วงที่เราไม่คิดจิตเป็นแบบไหนช่วงที่จิตเรามัน นะคะ อิสระจากการยึดมั่นถือมั่นมันมีความสุขแบบไหนลองถามตัวเองนั่นแหละคือจิตเดิมแท้ของคุณค่ะที่คุณเห็นจิตตัวเองที่สงบว่างโล่งโปร่งอิสระจากการยึดมั่นถือมั่นกันและการฝึกสติฝึกสมาธิเท่านั้นที่จะทำให้คุณเห็นจิตตัวเองนะคะและนะคะบุญใหญ่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองเมื่อคุณเห็นจิตตัวเองค่ะเพราะการจะเห็นจิตตัวเองนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีกำลังสติและกำลังสมาธิมากพอและคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต อย่างเหลือเชื่อเลยนี่แหละคือบุญใหญ่ของคุณชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปก็อยู่ภายใต้จิตวิญญาณเพราะมนุษย์ที่แตกต่างกันแตกต่างกันที่จิตค่ะที่สงบไม่เหมือนกันยึดมั่นถือมั่นไม่เหมือนกันใครปล่อยได้ไวกว่าความทุกข์ก็หายไวกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะก็ขอให้ทุกท่านค่ะมีแต่ความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะสวัสดีค่ะ